สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับฟังทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับรายการดีๆนะครับจะนำอุทาหรณ์น่ารู้ต่างๆนะครับมาฝากคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกๆสัปดาห์เลยนะครับและในสัปดาห์นี้ก็เช่นเคยนะครับกับผมพี่ต้นตาลนะครับนายธีรพงษ์บุญทองครับวันนี้กับผมก็มีอุทาหรณ์นะครับที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับแต่ก่อนที่คุณผู้ฟังจะไปรับฟังอุทาหรณ์ที่กับผมนำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะครับกับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารของทางสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีสักเล็กน้อยก่อนนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดนะครับที่ต้องการจะฟ้องคดีหรือว่าปรึกษาคดีออนไลน์นะครับตอนนี้นะครับสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีของเรานะครับก็ได้เปิดใช้งานระบบจองคิวปรึกษาคดีออนไลน์นะครับสำหรับท่านใดนะครับมีข้อสงสัยที่จะถามเกี่ยวกับคดีปกครองนะครับหรือว่าความเดือดร้อนของทุกท่านนะครับทุกท่านนะครับสามารถจองคิวปรึกษาคดีออนไลน์กับสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีได้แล้วนะครับเพียงทุกท่านนะครับเข้าไปในเว็บ admincourt.go.th นะครับตอนนี้นะครับเรามี แบนเนอร์สำหรับการจองคิวปรึกษาคดีออนไลน์นะครับเพียงทุกท่านนะครับลงทะเบียนและทำตามขั้นตอนในการจองคิวปรึกษานะครับ ทุกท่านนะครับก็จะรับคำปรึกษานะครับเกี่ยวกับคดีปกครองออนไลน์นะครับโดยจะมีเจ้าหน้าที่ของเรานะครับติดต่อทุกท่านไปและนัดหมายวันเวลาที่ทุกท่านได้จองเอาไว้นะครับนี่ก็เป็นข่าวสารเล็กๆน้อยๆนะครับที่สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีของเรานะครับได้เปิดใช้งานระบบนะครับเพื่ออำนวยความสะดวก เกี่ยวกับการปรึกษาคดีให้กับทุกท่านนะครับและในวันนี้นะครับกับผมนะครับไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะครับวันนี้นะครับกับผมได้รับเกียรตินะครับจากพี่พนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษนะครับมาร่วมในรายการของพวกเรานะครับและได้ความรู้เกี่ยวกับคดีอุทาหรณ์ในวันนี้นะครับให้พี่ได้แนะนำตัวสักเล็กน้อยก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ต้นตาลครับกับผมนะครับนายปิยวัฒน์ภูมินวลพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษนะครับทำหน้าที่ช่วยงานตุลาการเจ้าของสำนวนอยู่ที่สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ปิยวัฒน์ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้พี่ปิยวัฒน์นะครับมาร่วมกับรายการของเรานะครับและได้มามอบความรู้ต่างๆนะครับและไขข้อสงสัยให้กับพี่ต้นตาลและรวมไปถึงคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่เกิดข้อสงสัยต่างๆนะครับในอุทาหรณ์คดีที่พี่ต้นตาลนำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะครับ และถ้าพูดถึงอุทาหรณ์ที่พี่ต้นตาลได้นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นอุทาหรณ์นะครับเกี่ยวกับการเดินทางนะครับ ถ้าเราพูดถึงการเดินทางในปัจจุบันเนี่ยถือว่ามีความสะดวกนะครับและรวดเร็วเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยก็จะมีรถยนต์ส่วนตัวกันใช่ไหมล่ะครับ หรือท่านใดไม่มีรถยนต์ส่วนตัวก็จะใช้การเดินทางสาธารณะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับเพื่อความสะดวกเราก็จะใช้รถยนต์ส่วนตัวในการเดินทางกัน ถ้าเกิดว่าต้องไปที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับเราก็มี Google Map นะครับเป็นเพื่อนช่วยนำทางให้กับคุณผู้ฟังและตัวพี่ต้นตาลเองด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเคยไปหรือไม่เคยไปนะครับ ถ้าพูดถึงการเดินทางแล้ว Google Map ก็ช่วยเราได้อย่างมากเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าบางครั้งนะครับ Google Map ก็จะพาเราหลงกันไปบ้างเล็กน้อยใช่ไหมล่ะครับ และถ้าเกิดพูดถึงการเดินทางนะครับ สิ่งที่จำเป็นเลยนอกจากรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ ก็คือถนนหนทางต่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่าถนนหนทางต่างๆเนี่ยได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดีและสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยนะครับ ประชาชนอย่างเราๆหรือว่าคุณผู้ฟังนะครับ ก็จะสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้นใช่ไหมล่ะครับ โดยผู้ที่ดูแลนะครับ ซึ่งจะมีกรมทางหลวงนะครับ ก่อสร้างปรับปรุงขยายทาง รวมไปถึงการซ่อมแซมดูแลรักษาต่างๆด้วยครับ และรายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีวันนี้นะครับ ก็ได้นำเสนอนะครับประเด็นสำคัญนะครับ เกี่ยวกับปัญหาการสร้างเกาะกลางถนนครับ เพื่อช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุ และเพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่ประชาชนและคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงเกาะกลางถนนแล้วเนี่ยคุณผู้ฟังและหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็จะนึกออกว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีเกาะกลางถนนหลากหลายแบบเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเห็นหลักๆ ก็จะมีด้วยกัน 4 ประเภทนะครับ เดี๋ยวพี่ต้นตาลจะเล่าให้ฟังนะครับว่ามีประเภทไหนบ้างนะครับ ประเภทแรกนะครับก็จะเป็นเกาะกลางแบบเป็นเกาะกลางสีนะครับ ก็จะเป็นขีดเป็นสีสีถ้าทุกท่านได้สังเกตก็ส่วนมากก็จะเป็นเกาะกลางแบบใช้เส้นจราจรตีไปเป็นเส้นเกาะกลางนะครับ และแบบที่2นะครับก็เป็นเกาะกลางแบบยกสูงครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดทุกท่านสังเกตนะครับ ก็จะเป็นเกาะกลางที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ โดยส่วนมากก็จะถมดินหรือว่าจะปลูกต้นไม้อยู่ตรงกลางเกาะกลางนะครับ และแบบที่3นะครับเป็นเกาะกลางแบบกดร่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใช้สำหรับน้ำท่วมบ่อยๆนะครับ ก็จะมีเกาะกลางลักษณะนี้นะครับ ช่วยในการระบายน้ำประเภทนี้ส่วนมากก็จะใช้ตรงแถวที่เป็นทางลาดชันหรือว่าเป็นทางขึ้นเขานะครับ โดยถ้าสังเกตดีนะครับว่าเกาะกลางแต่ละประเภทเนี่ย ก็จะมีวัตถุประสงค์และการใช้งานข้อดีข้อจำกัดและงบประมาณในการใช้เนี่ยแตกต่างกันไปนะครับ และคดีข้อพิพาทในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องการก่อสร้างเกาะกลางถนนนะครับ บนทางหลวงแผ่นดินนะครับ บริเวณสถานีน้ำมันเชื้อเพลิง หรือว่าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับ โดยข้อเท็จจริงและเรื่องราวของคดีเนี่ยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังพี่ต้นตาลกันเลยนะครับ สำหรับคดีหรืออุทาหรณ์คดีที่พี่ต้นตาลนำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะครับ ผู้ฟ้องคดีนะครับเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งครับซึ่งตั้งอยู่บริเวณริมทางหลวงแผ่นดินนะครับซึ่งเห็นว่าตนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากกรมทางหลวงได้ปรับปรุงเกาะกลางถนนแบบเกาะสีมาเป็นเกาะกลางถนนแบบยกโดยไม่เปิดช่องทางกลับรถบริเวณหน้าปั๊มน้ำมันของตนครับอันเป็นการปิดทางระบายน้ำในช่วงฤดูฝนซึ่งจะมีน้ำป่าไหลทะลักทำให้น้ำเนี่ยเกิดท่วมขึ้นมาในบริเวณปั๊มซ้ำซากทุกปีอีกทั้งยังมีน้ำไหลซึมเข้ามาปะปนกับน้ำมันเชื้อเพลิงซึ่งเก็บไว้ในถังเก็บน้ำมันเชื้อเพลิงใต้ดินครับส่งผลให้น้ำมันเชื้อเพลิงเกิดความเสียหายมากยิ่งขึ้นครับนอกจากนี้การก่อสร้างเกาะกลางถนนดังกล่าวยังทำให้ช่องทางจราจรที่เดิมมีอยู่ด้านละ2ช่องทางจราจร เหลือเพียงประมาณ1ช่องทางจราจรครึ่งเท่านั้นครับ เป็นเหตุให้การจราจรติดขัดและเป็นอันตรายแก่ผู้ใช้ทางโดยเฉพาะในวันที่มีตลาดนัดชุมชนทุกวันพฤหัสบดีและวันอาทิตย์การจราจรจะยิ่งติดขัดมากยิ่งขึ้นครับอีกทั้งผู้ฟ้องคดีต้องใช้รถยนต์ขนาดบรรทุก10ล้อและขนาดรถบรรทุกพ่วง18ล้อขนน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าออกสถานีเป็นประจำนะครับผู้ฟ้องคดีได้มีหนังสือถึงผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงขอให้เปิดช่องทางกลับรถและลดขนาดของเกาะกลางถนนเพื่อให้มีช่องทางจราจรแต่ละด้านเต็มจำนวน2ช่องทางจราจร ซึ่งต่อมาผู้อำนวยการแขวงการทางได้มีหนังสือชี้แจงผู้ฟ้องคดีเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การก่อสร้างเกาะกลางถนน ซึ่งแบ่งตามมาตรฐานที่กรมทางหลวงกำหนดและแจ้งว่าไม่สามารถเปิดช่องทางกลับรถหน้าปั๊มน้ำมันของผู้ฟ้องคดีได้ครับ ผู้ฟ้องคดีนะครับเห็นว่าการปฏิเสธคำขอทำให้ตนเนี่ยขาดรายได้จากการประกอบธุรกิจเฉลี่ยแล้วไม่น้อยกว่า 10,000 บาทเนื่องจากได้เฉพาะลูกค้าที่ใช้ถนนฝั่งเดียวกับปั๊มน้ำมันของผู้ฟ้องคดีเท่านั้นแต่ลูกค้าที่ใช้ถนนอีกฝั่งหนึ่งไม่สามารถเข้ามาใช้บริการได้ จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองชั้นต้นโดยขอให้ศาลมีคำพิพากษาให้แขวงการทางในที่นี้ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่1นะครับและสำนักงานทางหลวงซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่2แก้ไขปรับปรุงแบบแผนการก่อสร้างเกาะกลางถนนหน้าปั๊มน้ำมันของตน โดยเปิดช่องทางกลับรถและลดขนาดเกาะกลางถนนให้แคบลง รวมทั้งให้ชดใช้ค่าเสียหายผู้ฟ้องคดีด้วย ทั้งนี้ศาลปกครองชั้นต้นได้มีคำสั่งเรียกกรมทางหลวงเข้ามาเป็นคู่กรณีโดยกำหนดให้เป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่3ครับนี่ก็เป็นอุทาหรณ์คดีปกครองนะครับที่พี่ต้นตาลได้นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังฟังแล้วนะครับมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างครับก็คิดตามกันไปนะครับพี่ต้นตาลเองก็มีความคิดเห็นเช่นเดียวกันครับแต่ว่าจะคิดเห็นอย่างไรเนี่ยขออุบกันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากพี่ปิยวัฒน์นะครับได้มาให้ความรู้กับพวกเรานะครับว่า สิ่งที่ผู้ฟ้องคดีได้ฟ้องไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรมีข้อกฎหมายไหนเกี่ยวข้องบ้าง และผู้ฟ้องคดีจะได้เปิดจุดกลับรถหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันในช่วงหน้าครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวครับ การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครอง ทางเลือกใหม่ในการระงับข้อพิพาท ยุติธรรมด้วยดี ถูกกฎหมาย เรียบง่าย ได้ผลเร็ว สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรี ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้าสู่รายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับ ช่วงแรกนะครับ คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็ได้ฟังอุทาหรณ์ที่พี่ต้นตาลนำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นในส่วนของข้อเท็จจริงของคดีนะครับ เดี๋ยวเรามารับฟังกันต่อในช่วงที่ 2 นี้นะครับ ว่ามีประเด็นอะไรบ้างนะครับ ที่ศาลจะต้องวินิจฉัยนะครับ วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากพี่ปิยวัฒน์นะครับ ได้มาร่วมให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ครับ สวัสดีครับพี่ปิยวัฒน์ครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ต้นตาลครับ
ช่วยเล่าเกี่ยวกับข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องและข้อประเด็นที่ศาลจะวินิจฉัยเกี่ยวกับคดีข้อพิพาทที่ผมได้เล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังไปในช่วงต้นแรกได้ไหมครับ
ครับผม ครับได้ครับยินดีครับ
ครับผม
ในประเด็นเบื้องต้นเนี่ยนะครับเรามาดูว่าประเด็นที่ศาลจะวินิจฉัยนะครับ
ครับ
มันจะมีอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ
ในกรณีนี้เนี่ยครับเนื่องจากว่าเจ้าของปั๊มน้ำมันนะครับ เห็นว่าการปรับเปลี่ยนเกาะกลางถนนจากแบบตีเส้นนะครับ
ครับ
กลายเป็นแบบเกาะยก ซึ่งจะมีคอนกรีตสูงขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะทำให้การไหลของน้ำเวลาฝนตกเนี่ย ก็จะทำให้น้ำท่วมขังในปั๊มน้ำมันนะครับ และเกิดการจราจรในบริเวณที่จะดำเนินการก่อสร้างเนี่ยอาจจะเกิดการติดขัดขึ้นนะเป็นปัญหากับทางปั๊มนะครับ ซึ่งกรณีนี้ก็มีปัญหาว่าการที่แขวงการทางและสำนักทางหลวงจะก่อสร้างเกาะกลาง โดยที่ไม่เว้นช่องกลับรถบริเวณหน้าปั๊มน้ำมันของผู้ฟ้องคดีเนี่ยเป็นการกระทำละเมิดผู้ฟ้องคดีหรือไม่นะครับ
ครับ
หากเป็นการกระทำละเมิดเนี่ยกรมทางหลวงซึ่งเป็นต้นสังกัดเนี่ยนะครับ จะต้องชดใช้ค่าเสียหายแก่ผู้ฟ้องคดีหรือไม่ครับ
ครับ
ประเด็นก็มีดังนี้นะครับ
ครับ
ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะมาพูดกันเรื่องอำนาจหน้าที่ของแขวงการทางและสำนักงานทางหลวงนะครับ ซึ่งเป็นส่วนราชการในกรมทางหลวงนะครับ โดยกรมทางหลวงเนี่ยซึ่งดำเนินการใน เส้นทางต่างๆ โดยแขวงการทางและสำนักงานทางหลวงเนี่ยนะครับ มีอำนาจหน้าที่ เกี่ยวกับงานทางในการก่อสร้าง การขยาย การบูรณะ การบำรุงรักษาหรือการจราจรบนทางหลวงแผ่นดิน ตลอดจนการทำหรือแก้ทางระบายน้ำบนทางหลวง ตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. 2534 และพระราชบัญญัติทางหลวง พ.ศ.
2535 ประกอบกับกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการกรมทางหลวง กระทรวงคมนาคมนะครับ ดังนั้นการก่อสร้างเกาะกลางถนนบนทางหลวงแผ่นดิน ตลอดจนการกำหนดจุดกลับรถ และระบบการระบายน้ำจึงอยู่ในอำนาจหน้าที่ของแขวงทางหลวง
ครับนี่ก็เป็นข้อกฎหมายที่จะนำมาพิจารณาในคดีนี้นะครับและการพิจารณากำหนดจุดกลับรถบนทางหลวงแผ่นดินเนี่ยมีข้อพิจารณาอย่างไรครับพี่ป้อม
ครับเวลาเราผ่านปั๊มต่างๆนะครับเราก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยปั๊มเนี่ยก็จะมีจุดกลับรถหน้าปั๊ม
ครับ
อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเหตุบังเอิญหรือเปล่านะครับ
ใช่ครับ ครับผมก็เลยทำให้คิดว่าคดีนี้มันก็น่าจะเปิดได้นะครับถ้านึกจากอย่างนั้นครับ
ครับ ครับ แต่เมื่อพิจารณาจากหลักการที่มีอยู่ดังนี้แล้วนะครับ นอกจากจะต้องพิจารณาความถูกต้องตามหลักวิศวกรรมงานทางแล้วนะครับ การกำหนดจุดเนี่ย ต้องคำนึงถึงความคล่องตัวในการเดินรถ การป้องกันมิให้เกิดอุบัติเหตุแก่ผู้ใช้ทางเป็นสำคัญ
ครับ
โดยพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้ถนนหลวงมีสิ่งกีดขวาง หรือการขัดจังหวะกระแสการจราจร อันเป็นผลให้การเดินทางช้าลง หรือมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุเพิ่มมากขึ้น ซึ่งการเปิดจุดกลับรถที่มากเกินไป ยังเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณอีกด้วยครับพี่ต้นตาลครับ
ครับผม
ทั้งนี้ สำนักอำนวยความปลอดภัยของกรมทางหลวง ซึ่งมีหน้าที่ในการศึกษาพัฒนากำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับปัญหาการจราจร ก็ได้กำหนดข้อแนะนำในการพิจารณาเปิดเกาะกลาง เพื่อก่อสร้างจุดกลับรถไว้นะครับ มีด้วยกันหลายข้อนะครับ
ครับผม
ซึ่งก็จะ ได้กล่าวให้ฟังเพื่อเป็นประโยชน์ในการนำไปปรับใช้ในคดีนี้นะครับ
ครับ
ข้อ1นะครับ จุดเปิดเกาะกลางไม่ควรอยู่ตรงหรือใกล้กับทางเชื่อม ไม่ควรอยู่บนทางลาด 4% ขึ้นไป ไม่ควรอยู่ใกล้หรืออยู่ในทางโค้ง โดยเฉพาะทางโค้งที่มีรัศมีแคบ ไม่ควรอยู่ใกล้ทางแยกจุดตัดทางรถไฟหรือคอสะพาน โดยเฉพาะสะพานที่เป็นโค้งตั้งหรือโค้งราบ และต้องไม่ก่อให้เกิดปัญหาการมองเห็นทั้งสองทิศทาง รวมทั้งต้องพิจารณาความกว้างของเกาะกลาง ความกว้างของช่องจราจรและไหลทางให้เพียงพอกับการกลับรถได้อย่างปลอดภัยนะครับ อันนั้นข้อ1นะครับ ข้อ2 ระยะระหว่างจุดกลับรถที่มีความเหมาะสมนะครับ ไม่ก่อให้เกิดการเปิดเกาะกลางเกินความจำเป็น โดยระยะห่างระหว่างจุดกลับรถในกรณี ที่เป็นทางในเมืองหรือชุมชนหนาแน่นนะครับ กำหนดไว้ ที่ 0.8 ถึง 1.5 กิโลเมตรต่อแห่งนะครับ
อืม
และ 3 นะครับ ต้องมีวิธีการสำรวจหาข้อมูล ควรตรวจสอบจากสถานที่จริงและความต้องการของผู้ใช้รถใช้ถนน รวมถึงชุมชนข้างทางเพื่อนำมาพิจารณาความเหมาะสมด้วยครับ
ครับฟังจากพี่ป้อมบอกแล้วเนี่ยครับก็มีข้อพิจารณาหลายข้อเลยนะครับที่จะนำมาประกอบในการเปิดจุดกลับรถนะครับ
ครับ คือ เมื่อดูจากข้อกฎหมายแล้วนะครับ หรือหลักเกณฑ์ในการกำหนดจุดแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มาดูกันว่าตามข้อเท็จจริงที่พี่ต้นตาลเล่ามาเนี่ยครับ เจ้าของปั๊มเนี่ย จะได้เปิดจุดตามความต้องการหรือเปล่าครับ
ครับผม
ครับ เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่าบริเวณหน้าปั๊มน้ำมันของผู้ฟ้องคดีเนี่ยเป็นย่านชุมชน และโดยเฉพาะทุกวันพฤหัสและวันอาทิตย์จะมีตลาดนัด จึงถือได้ว่า เป็นทางในเมืองหรือชุมชนหนาแน่น ประกอบกับถนนสายดังกล่าวมีปริมาณการจราจรเฉลี่ย 27,479 คันต่อวันนะครับ
ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ ถือว่าเป็นชุมชนหนาแน่นเลยทีเดียวครับ
ครับ
เมื่อมีประชาชนร้องเรียนเกี่ยวกับความปลอดภัย จากการใช้เกาะกลางแบบเกาะสีเดิมนะครับ จึงมีการพิจารณาก่อสร้างเกาะกลางแบบยก โดยข้อจริงตรงนี้สำคัญนะครับ คือปั๊มน้ำมันของผู้ฟ้องคดีเนี่ยอยู่ห่างจากแยกสัญญาณไฟจราจรเพียง 290 เมตรนะครับ ซึ่งน้อยกว่าหลักเกณฑ์ที่เมื่อกี้เล่าไปแล้วนะครับว่าต้องมีหลักเกณฑ์คือ
ครับ
0.8 ถึง 1.5 กิโลเมตรนะครับ
ครับอันนี้290เมตรไม่น่าจะถึง
ครับ ครับใกล้มากครับคือใกล้กับแยกที่มีสัญญาณไฟจราจรมากครับ
ครับผม
ซึ่งเมื่อค่าไม่อยู่ในระยะสำหรับทางในเมืองที่จะให้มีการเปิดเกาะกลางได้นะครับ เนื่องจากเหตุผล ไม่ปลอดภัยต่อผู้ใช้ทางนะครับ จึงไม่สมควรมีจุดกลับรถนะครับ อันเป็นไปตามหลักวิศวกรรมจราจรและความปลอดภัยแก่ผู้ใช้ทางนะครับ ดังนั้น การที่ทางหน่วยงานแขวงการทางและสำนักงานการทางหลวง สังกัดกรมทางหลวงนะครับ ปฏิเสธไม่เปิดเกาะกลาง เป็นช่องทางกลับรถหน้าปั๊มน้ำมันของผู้ฟ้องคดีนะครับ จึงเป็นไปตามหลักเกณฑ์แล้วนะครับ จึงไม่มีการกระทำที่ละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีนะครับ กรมทางหลวงเป็น เจ้าสังกัดนะครับ จึงไม่ต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้ฟ้องคดีครับ และปัญหาที่ต้องพิจารณาต่อไปนะครับ ก็คือว่า เรื่องนี้ผู้ฟ้องคดีอ้างว่าการก่อสร้างเกาะกลางถนนเนี่ย จะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขัง ทำให้ได้รับความเสียหายและขาดรายได้นะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยก็เห็นว่าเป็นประเด็นสำคัญนะ ซึ่งศาลก็ได้ให้ความสำคัญโดยได้วินิจฉัยลงไปว่านะครับ บริเวณดังกล่าวในช่วงฤดูฝนนะครับที่มีปริมาณฝนตกมากเนี่ยน้ำก็จะท่วมถนนทั้งสองฝั่งไม่ใช่ท่วมเฉพาะบริเวณหน้าปั๊มน้ำมันของผู้ฟ้องคดีเพียงฝั่งเดียว และโดยที่บริเวณดังกล่าว เป็นแอ่งกระทะมีระดับต่ำกว่าบริเวณอื่นทำให้น้ำไม่สามารถระบายออกได้จึงรับฟังได้ว่าปัญหาน้ำท่วมเกิดจากลักษณะภูมิประเทศของพื้นที่เป็นสำคัญ มิได้เป็นผลโดยตรงจากการก่อสร้างเกาะกลางถนนดังกล่าวและการก่อสร้างเกาะกลางถนนพิพาทแขวงการทางได้เปิดช่องระบายน้ำบริเวณที่เกิดน้ำท่วมซ้ำซากมีความกว้าง3 เมตรจำนวน5แห่ง เพื่อให้มีการระบายน้ำได้ดีในช่วงฤดูฝนแล้ว อันถือเป็นการแก้ไขปัญหาและบรรเทาความเดือดร้อนเสียหายให้แก่ผู้ฟ้องคดีตามขั้นตอนและวิธีการภายในขอบเขตอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายกำหนด และเป็นการใช้ความระมัดระวังตามสมควรมิให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ฟ้องคดีและผู้ใช้เส้นทางดังกล่าวในการสัญจรไปมาแล้วนะครับดังนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยคดีนี้ศาลก็ได้มีคำพิพากษา ยกฟ้องไปนะครับ ซึ่งเป็นคดีที่เกิดขึ้นจริงนะครับเป็นคดี ของศาลปกครองสูงสุดที่อ 909/2565 นะครับ
ครับนี่ก็เป็นคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดนะครับที่ได้ตั้งเป็นข้อบรรทัดฐานและมาตรฐานนะครับเกี่ยวกับการเปิดจุดกลับรถนะครับท่านผู้ฟังที่ได้ฟังอุทธรณ์คดีในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าก็น่าจะได้ความรู้ หรือว่าความเข้าใจเกี่ยวกับการเปิดจุดกลับรถมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าท่านใดมีความประสงค์นะครับที่จะขอให้เปิดใช้จุดกลับรถนะครับก็สามารถนำข้อหลักเกณฑ์พิจารณานี้นะครับไปใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ปิยวัฒน์มากเลยนะครับที่ได้มาร่วมพูดคุยและให้ความรู้กับพวกเราเกี่ยวกับอุทาหรณ์การเปิดจุดกลับรถในวันนี้นะครับซึ่งก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับกับผมขอฝาก Facebook สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีนะครับรวมไปถึงช่องทางต่างๆในการติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับทุกท่านนะครับสามารถโทรเข้ามาติดต่อที่เบอร์ 032 709 400 นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ 032 709 400 นะครับหรือถ้าหากทุกท่านนะครับอยากจะรับฟังรายการของพวกเราย้อนหลังนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใน YouTube นะครับในช่องของสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีนะครับทุกท่านนะครับก็สามารถรับชมรับฟังรายการของพวกเราย้อนหลังได้เช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงช่องทางการแชทหรือว่าสอบถามต่างๆนะครับในช่องทางของ Facebook นะครับทุกท่านก็สามารถส่งข้อความมาทาง Messenger ของ Facebook นะครับเพื่อสอบถามข้อปัญหาต่างๆรวมไปถึงข้อสงสัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นการฟ้องคดีออนไลน์การปรึกษาคดีออนไลน์หรือว่า การอบรมออนไลน์นะครับที่สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีของเราได้จัดขึ้นนะครับและสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ฟังด้วยนะครับที่อยู่กับพวกเราตลอดระยะเวลานี้นะครับพบกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้ากับเวลาเดียวกันนี้นะครับวันนี้ผมพี่ต้นตาลนายเทพบุญทองนะครับและพี่ป้อมพี่ปิยวัฒน์นะครับภูมินวลขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองทางเลือกใหม่ในการระงับข้อพิพาทยุติธรรมด้วยดีถูกกฎหมายเรียบง่ายได้ผลเร็วสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรี